สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ้า สบายดียามแลงพี่น้อง ฝนตกรินปล่อยๆ
สบายดีป้าลุง
ไปไส ฝนตกรินเด้นี่หากะเซา ฝนตกมาเป็นโง่น พายุเข้าอีกแล้วจ้า หากะแดด 2-3 วัน ทำ ป้าแพงไว้เห็นเห็ดละโงกอยู่ในอันนี้ คันผายนี่ นี่พี่น้อง อุ้ย ทำ เราไม่ต้องไปหาไกลแล้วบัดนี้ พี่น้องจ้า
นึกว่าเห็ดปวก
เห็ดละโงกขาว มันจะออกเหลืองๆ เห็ดละโงกคือละโงกละขาวเนาะ โงกเหลือง อุ้ย ดอกหนึ่ง มันมีกกกุ้งแล้วมันออก แกมมีหมากหินแห่แน่ โอ้ย
ลูกมันบ่จัก
อันนี้ไข่มันเน่าแล้ว ทำ
ลูกเนี่ยเสือเขามาละ
เออ เอาไว้ กำลังจูมเลย ดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ออกอยู่ในใต้ต้น อันนี้ทำ <laughs> นี่ออกในคันพายนี่ หัวเฮือนหลังน้อยนี่ อันนี้กกกุ้ง อันนี้มีกกกุ้งจังสิ พอเห็ดละโงกมันมักออกแถวโนน โนนนี่แน่ ไป ไปดูบ้านหัวหน้าสิ ไปถึงไหนแล้ว ป๊าดพี่น้อง บ้านหัวหน้าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ใส่กระจก อันสิเป็นด้านหลังเด้อ ด้านหลัง งามบ่พี่น้อง เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะ
วางมันนั้น เดี๋ยว
น้ำก็เต็มหนอง ป๊าด เดี๋ยวสิให้มุบเบิ่งอันมุมไกลเด้อ พี่น้องจ้า บางเว้นบอกว่าก็มาถ่ายแต่ว่ายังบ่ได้ตีแอมเนาะ
เบิ่งเยี่ยมยางนั่น ยางต้นยาง
นี่ อันนี้จะเป็นมุมไกล เดี๋ยวสิพาเข้าไปทางใน ป๊าดเถอะ ถาม บ้านกลางน้ำคือเลิศเลอเปอเซอแท้ถาม
ต้องยับออกไกลๆ บ่
ตัวลุ่มนะเท่าไหร่ 58
กำลังตีแว่น อันนี้มุมด้านข้าง
เลื่อยแล้ว อ่ะ เสร็จ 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 เสร็จ
ตีใส่แล้วก็เสร็จพี่น้อง หัวหน้าก็ไปเอาไม้เอาของมามื้อนี้
ใกล้แล้ว สบายดี ใกล้น้องทำสิได้มาอยู่แล้ว อันนี้บ้านน้องทำ
บ่แม่น
ไผสิมาอยู่ซะ
เจ้าแม่
ข้อยสิเฮ็ดหลังใหม่
มองดูจ้า มองดู
ข้างนอกดู แต่ว่าตีโค้งแล้วบ่ได้ยาก บัดนี้ก็สิแอมแอมแอม มื้ออื่นคือน่าสิแล้วอยู่ เพราะมันใส่กระจกหน้าต่างเรียบร้อย
ใส่อันนั้น
เศษไม้บ่ได้ถิ่มนะ สิเอามาแต่งเสาเนี่ย แต่ง แต่ว่าอันนี้นะสิเอาเป็นเพดานเป็นไม้เบิดเลย ตอนแรกก็ซื้อแผ่นเรียบมาว่าสิใส่แล้ว บ่ได้ใส่แล้ว ซื้อมาซื่อๆ มันขี้ลาย ก็เลยสิเอาเป็นไม้เบิดเลย แต่ว่าอันนั้นก็
ตีใส่ไม้
อันนั้นเป็นแผ่น แผ่นลายไม้กันข้างในอะ
ทางนอกนี่พี่น้องงามเนาะ ใส่เป็นลายไม้เบิดเลย
เจ้า เจ้า คนที่มาอีกมาอีก
นี่น้ำบ่เห็นป่า
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะ
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ตีเข้าแล้วก็เสร็จ
พอดีแหละปีใหม่ อุ้ย
บ่แพง บ่แพง
เกี่ยว
เห็นป่ามัน
แต่ว่ามันสิแล้วก่อนเกี่ยวข้าว แต่ว่า
ขึ้น
บ่ได้มาอยู่
ถ้าขึ้นเกี่ยวข้าวแล้วในปีใหม่
ยังบ่แพง เชียงลม
ถ้าฉลองปีใหม่บ่ครับ
ปงเยี่ยมใส่แสนหนึ่งบ่
นี่เด้นี่ อันนี้เปิดได้นะ ต่างสองบาน
นี่
แต่ว่าฝั่งนี้ใส่บานใหญ่บานเดียว
เออ ประตูสีขาว
เจ้าให้เล็กสามมาทางไหนจ้า
อันนี้ก็
นั่นๆๆ
สิติดเป็นไม้เบิดได้พี่น้อง บ่ได้ใส่อันเพดาน
บ่แม่นเหล็กคกได้นะ
สินะ ช่างเลินกับเมาว่าซั่นพี่น้อง
ฝนตกก็บ่ได้อยู่พี่น้อง งาม
ฝนตกก็บ่ได้เลิก
เป็นประวัติศาสตร์ของลุงเลินที่เฮ็ดออกมายาก
<laughs>
แบบใหม่เรื่อยๆ เพราะว่าตามใจเจ้าของบ้าน เปลี่ยนใหม่เรื่อยๆ แต่ว่าต้องเฮ็ดออกมาดี คันเฮ็ดออกบ่ดีก็สั่งรื้อใหม่อีก เฮ็ดใหม่อีก
เอาจนกว่าสิพอใจพี่น้อง
งามแน่นอนพี่น้อง
บ่เห็นบ่ไปเฮ็ดงานอันตามห้างตามคอนโดเขาเจ้า ถ้าบ่ได้แบบเขาทุบกินเบิด
แม่น
เฮ็ดฝ้าเฮ็ดหยังเนี่ย มันผิดแบบหน่อยนึงเขาสั่งทุบกินเบิด พอมันสิมีโฟร์แมนมาตรวจงานน่ะเด้ อันไหนที่ว่าตำหนิแค่น้อยเดียวนี่นะ เขาเฮ็ดบิ่นน้อยเดียว เขาทุบถิ่มเลย ค่อยเฮาเอามาใส่ใหม่
ต้องเอาตามแบบเป๊ะๆเนาะพี่น้อง นี่คือโมเดิร์นเด้ เริ่มมีเป็นรูปเป็นร่าง
บ้านน้องทำ
โอ้ ทำสิย้ายครัวบ่นี่
แม่เพื่อนบ้านเฮา
สิมาอยู่กับน้องกิฟต์ อันนั้นบ่ จะสิอยู่หลังใดสักหลังห่างๆนะ
ทางในน่ะก็กว้างอยู่เด้ ห้องหนึ่ง
กว้าง
กว้างเลยนะ
ก็คือก็สิมีเตียงนอนมีหยังกะ มันเป็นห้องคล้ายๆคือห้องแบบ ห้องพักห้องหยังนะ มันสิบ่ของบ่หลาย บ่มีตู้เสื้อผ้า บ่มีหยังนะ
คล้ายๆคือรีสอร์ทพี่น้อง บ้านพัก
บ้านพักรีสอร์ทกลางน้ำนะครับ
มองใส่ลูกบ่
เสร็จในทำประตูสีขาวนี่เด้อ เสร็จมึงดูไม่ออกเยอะ มันบ่ได้แม่นไม้เด้อพี่น้อง มันเป็นแบบ
มันเป็น
คล้ายคือปูน
ไม้เชล่า
กะตีแนบเขา พี่น้อง สีเดียวกันเลยกับเฮือนหลังใหญ่เนาะ
แต่ว่าหลังนี่สิงามกว่าหลังใหญ่พี่น้อง สิเฮ็ดให้ออกมาแบบงามเลย สิติดโคมไฟ หน้าเสานี่ก็สิติดโคมไฟ รอบเลยฝั่งนั่น เออ ระเบียงตัวนี้ก็สิไว้นั่งชิลๆ
ถ้าอยากเล่น
ดอกไฟหรี่นะ ที่มันเปิดกลางคืนนะเนาะ
แล้วก็ติดโซลาร์เซลล์ อันนี้ก็ติดดอกไฟข้างใน
ป้าดพี่น้อง
แต่ว่าอันหลังนี่นะออกแบบมาเพื่อติดแอร์ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดแค่นี้เด้ เฮ็ดแล้วแล้วข้างในสิอันแต่งอีก อันนี้สิบ่ให้เห็นใหม่
โอ้โห ครับ เอาระดับ
สิซื้อแผ่นอันนั้นมาใส่ แผ่นเรียบ
กล้องอันนั้นนะ ดำๆ
แผ่นเรียบที่อันซื้อมาเมื่อกี้ล่ะ มันสิมีหลายสี
นะ ลูกมา
ระดับน้ำ
อันนี้ยังบ่ได้ใส่ ได้ซบไว้ซื่อ อันนี้นะมันเป็นพลาสติกเด้อพี่น้อง มันบ่แม่นไม้เนาะ มันเป็นลายแบบนี้เป็นพลาสติก มันสิบ่ดำ สิบ่ค่อยเป็นรอยเป็นหยัง
เฮาเช็ดก็ออกแล้วเนาะ เฮาเช็ด
แล้วมันเบา ถ้าเป็นไม้นะมันตก มันหนัก
อันนี้มันตกเวลาเฮาถูแล้วมันสิขูดพื้นเลย
แบบอันเดียวกันในเฮือนนั่นแหละเนี่ย อันนี้ก็ใส่ฝ้า ข้างในก็ใส่ฝ้า เอารอบๆนี่ก็สิใส่อันแผ่นเรียบสิไว้เห็นใหม่เนาะ เอาเสานี่ก็สิแต่งเป็นลายใหม่
เพื่อแล้วงามพี่น้อง จังสวยแค่ไหนเนาะ
แต่ว่าลงทุนหลายพอสมควร ตอนนี้เลยทะลุหลักแสนแล้ว
ว้าเถอะพี่น้อง เบิ่งขนาดหลังน้อยๆ เหยียบแสนแล้วนะ
หลายคนก็สิบ่เชื่อ ส่วนใหญ่คนประเมินน่ะประมาณ 50,000 60,000 ประมาณนี้ แต่ว่าแพงพี่น้อง พวกของซุมื้อนี่แพง นี่หน้าต่างนี่บานละ 2,500 สองบานนี่ 5,000 คิดเบิ่ง บานตัวนั้นบานละ 3,000 สามอันนี่ก็ 8,000 แล้ว เกือบหมื่นแล้วแค่กระจก
ส่ำกระจกซื่อๆ เด้อนี่
และบัดนี้เหล็กพวกนี้ก็แพงเลยนี่ สิเอามาเฮ็ดอันนี้นะ เฮ็ดหม่องนั่ง เฮ็ดขอบ
ขอบระเบียงพี่น้อง
น้อยบ่เฮือน
ขอบระเบียง
มันบ่เข้า
แต่อันนี้สิปล่อยโล่ง มันบ่ได้แดดได้ เพราะมันเลยเที่ยงไปหรือว่าบ่ายแล้ว มันห่มเบิดห่มเฮือน มันสิบ่แดด อันนี้น่ะ
อันนั้นลูก
มันมีห่มหลาย
ลูก ตัวนี้แม่มัน
ทุกอย่างมันแพง มันเป็นของนำเข้าพี่น้อง แล้วก็ตบแต่งนั่นนู่นนี่นั่นนั่นเด้
แพง
มันเลยเบิดหลาย
อันนี้นะเส้นละ 80 บาท คิด
พุ้น เบิ่ง 80 บาท
ซื้อมา 70 เส้นนะบ่ได้พอ มื้อนี้ซื้อมาอีก 50 เส้น
ป๊าด
เส้นละ 80 บาท บ่ได้ซื้อ
80 ละบาท บวกลบคูณหารเอาพี่น้อง
ซื้อมา 70 เส้นนะ 6,000 6,500 บ่
ลูบไปลูบมาแฮงก็งาม
เอ้อ ทำไมใหญ่เลิน
บักคำให้กูเช็ด
ถ้าอันชมฝีมือเจ้าของพ่อใหญ่เลินแล้วสิออกมาส่ำใดภูมิใจอีดอกเจ้า
ถ้าออกมาบ่ดีก็สิ
งามเลยเนาะ งานตัวนี้พิถีพิถัน
น่ะ
พิเศษเลยได้
พิเศษแล้วอ่ะ
แต่เก้านี่ลูบลูบลูบไปเลย
แล้วเลยบ่
เลย
อันนี้คันบ่ได้แบบสั่งรื้อใหม่
เออ
เออ คันขี้ร้ายสั่งรื้อใหม่ บ่ได้แบบ
ซื้อลูกมันมาสิยิง
หัวหน้าก็มาคุมเช้าคุมแลงพี่น้อง
คิดเบิ่งอะ แม้กระทั่งอุปกรณ์ก่อสร้างยังสั่งให้ซื้อใหม่ เออ อยากได้แบบที่มันบ่มีรอยต่อ บ่มีรอยตำหนิ
เฮ็ดได้ครึ่งหนึ่งจึงเอามาใหม่พี่น้อง
ก็แม่นแท้ยิง
เออ บ่ได้เริ่มต้น
มันบ่ทันได้ซื้อเด้ตัวนั้นน่ะเนาะ
เนาะ ยิงอันนี้มันสิบ่เห็นฮอยน็อต
แม่น
แต่ว่าน็อตนี่ซื้อสีมาแล้วสิจ้ำ เพราะว่าปกติเขาใส่อันลูกแม็กอันนี้ยิงนะมัน
อันนี้มันเห็นฮอยน็อต
บ่เห็นฮอย
ข้อยก็ว่าอยู่มันอยากเห็นฮอยนะ เฮาทาสีเอาก็ได้เนาะ ทาสีอันปกน็อต
แต่ว่าสีเทาเนี่ยมันสิแมทช์กันอยู่
แมทช์
ถ้าสิเอาเป็นสีใหม่ สีใหม่แบบนี้นะมันยันบ่เข้ากัน มันสว่างโพด อันนี้มันสิเป็นสีใหม่เด้ สีใหม่แดง
บ้านกลางน้ำ
คิดเบิ่งอ่ะ เฉพาะไม้โค้งมันนี่ ซื้อมาละ 30,000 กว่า โอ้ ไม้ก็แพงนี่ไม้ เพอมันใส่โค้งไม้เบิด
งบประมาณตอนนี้เหยียบแสนแล้วพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเขาพาเขาไปเบิ่งทางใน
กระจกอันนี้มันเปิดได้นี่มันล็อกได้เปิดได้นี่ นี่
ครับ
อันนี้บาทละ2,500 สองบาทนี่5,000ตัวนั้นละบาทละ3,000บ่เด้ มันเปิดได้
คือเลิศแท้ทำเจ้าสิจองทั้งนอกหรือทั้งใน
เปิดดูยังไงมา
เป็นคนนอนเฝ้าหน้าบ้านบ่
นี่มันกระจกมันเปิดได้พี่น้อง เนาะ อันนั้นคืออันมันเป็นกระจกเปิดบ่แม่นกระจกเลื่อนเด้ แต่บ้านนอกดาวน์เขาเจ้าก็แพงคือกัน ซ้ำนี่ก็แสนกว่าเนาะ
แม่น
บ่ได้ถูกได้แสนกว่า 200,000
คันนี้จะไม้เก่าเลยนะ เขาซื้อไม้เก่าเงินเก่ามาเฮ็ด
อันที่ว่าเป็นไม้ทั้งหลังแห่งหลักเกือบหลักล้านก็มี ล้านก็มี
อันนี้ไม้
บ้านนอกดาวน์อ่ะ แต่ว่าอันนี้สาเหตุที่มันแพงเพราะว่ามันใส่งบหลาย มันเป็นบ้านกลางน้ำเนาะ ถ้าเป็นอันบ้านอยู่บนบกเนี่ยมันสิเป็นสองชั้น มันสิเป็นสองชั้น มันอยู่น้ำมันก็เลยกลายเป็นชั้นเดียว
พอต้องเทปูนเทเสาขึ้นมาอีกเด้พี่น้อง
เหล็กเส้นนี่ก็แพง เส้นละ 100 100 กว่า
เอาเบิ่งยิงขา
เส้นละ 120 เบิ่ง จะพาส่องเบิ่งข้างใน
เปิดได้
ก็จะประมาณนี้พี่น้อง กว้างเด้อ
เปิดกว้างได้ แต่มันคา
ภาพไกล กว้างอยู่
แต่ว่าเตียงนอนเท่าไหร่ 5 ฟุตหรือ 6 ฟุต ถ้านอนสองคนก็ 6 ฟุตก็ใหญ่อยู่
6 ฟุตก็
ใหญ่พี่
ใหญ่อยู่
เนาะ
6 ฟุตแล้วพอดีพอ
อันนี้คันเฮาบ่แต่งข้างในนะมันสิเห็นไม้เห็นขอบนี่เนาะ
จะเห็นขอบมานี่
แต่คันเฮาแต่งแล้วมันสิปิดเบิด มันสิบ่เห็นรอยต่อ
เฮาสิเอาหยังใส่
แผ่นนั้นเด้
แผ่นเรียบ
ซื้อมานะ มันสิมีหลายสี เคยใส่เป็นสีขาว มันซบเขารอยต่อมันนะ มันสิบ่เห็นรอยต่อได้ คล้ายคือปูกระเบื้อง
เออ
เออ มันสิบ่เห็นไม้ อันนี้ก็ใส่เพดาน
อันนี้ก็จะติดเพดานพี่น้อง แล้วก็ใส่แอร์ ฝุ่นจังบ่ได้เข้า แอร์ใส่แอร์ได้
เปิดพัดลมได้
ยามมื้อเช้าตื่นมาแล้วก็ไขโป่งเยี่ยม แล้วก็ออกย่างออกมาชมวิว โอ้ บรรยากาศดี
ทำ อยู่หลังนี่เด้อ มันมีห้องน้ำในโตเด้อ ข้อยสิเจาะปล่องไว้ให้
สิเล่นน้ำได้ซะ
เออ เจาะปล่องไว้ให้ เป็นห้องน้ำในโต อันนี้คือจากที่เคยว่าสิเฮ็ดกระท่อมกลางน้ำพี่น้อง แต่มันเฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วบ่แม่นกระท่อมเด้ มันสิกลายเป็นบ้านพักหรือรีสอร์ทไป เพราะว่าตกแต่งมันออกมาแบบ อยากได้แบบงามๆน่ะ ก็เลยแบบตกแต่งให้มันดูดี ใส่ของที่มันราคาแพงเนาะ มันก็เลยออกมาดูดี ถ้าแม่นเฮ็ดธรรมดามันก็บ่ได้ปานนั้นดอก แค่ 3-4 หมื่นก็คือสิแล้วเนาะ
แล้ว
หลังคามันก็ได้ใส่หลังคาแบบอันนี้เลย มันบ่แม่นหลังคาสังกะสีธรรมดา มันก็เลยสิแพง ของที่ใส่มันเป็นใส่ของแพง มันก็เลยแพงเนาะ
เวลาฝนตกมันก็บ่ค่อยเสียงดังเนาะ สังกะสีเนาะ บ่ค่อยดังปานใด
ถ้าใส่แผ่นอันนั้นแล้วมันสิบ่ได้ยินเลย ปิดอีกชั้นหนึ่ง ใส่เป็นฝ้า ตอนแรกก็ซื้อแผ่นเรียบเด้ว่าสิมาใส่ห้องนี้กับห้องนั้น แต่ว่าเปลี่ยนใจ ย่านมันขี้ร้าย ก็เลยใส่เป็นอันนี้แทน
อันนี้นะตัวหนานั้น
แต่ว่าฝ้านี่เป็นลายไม้ สิเฮ็ดเป็นลายไม้ แต่ว่าฝาเนี่ยสิเฮ็ดเป็นสีขาว คล้ายๆ คือหินอ่อนหินหยังเนี่ย เป็นลายกระเบื้อง ลายฝาเนี่ยสีขาว
เย็นนอน
โปรดติดตามพี่น้องจ๋า แล้วก่อนเกี่ยวข้าวเนาะ เพิ่นว่า
เฮ็ดออกมาแล้ว งามแน่นอนเนาะ เพราะว่าลงมือมาคุมเอง
คุมเช้าคุมแลง
คิดเบิ่งอะ
ช่างก็สิอันลักไก่บ่ได้
ขนาดแอ้มกระจกนี่ยังสิบ่เอากระจกเข้าเพียง ถ้าแอ้มแล้วฝามันสิสวนออกมานอก ก็เลยเอากระจกสวนออกมาแหละ เอาไม้ยัดเข้าไป เพื่อบ่ให้มันเห็นรอยต่อเนี่ย เออ ปกตินะเขาสิตบใส่ไม้เลยอันนี้นะ และแอ้มมันแล้วมันสิแอ้มอยู่นอก มันสิได้ ก็เลยเหน็บส้นมันเข้า งามบ่ทำ
งามอยู่ทำ
ประตูทางลี้ไฟอยู่นี่บ่ กระจกมันเปิดได้ อันนี้นะ
อ๋อ
กระจกมันเปิดได้
เฮ็ดงานครัวนี่บ่
เปิดชมบรรยากาศ เป็นหลังทำอิฐที่พ่อใหญ่เลินเฮ็ดแบบประณีตประนอมพี่น้อง ตอกที่เพดานหมดเลย
สิเฮ็ดให้มันงามกว่าหลังใหญ่เนาะ หลังนี่
หลังน้อยแต่งามเด้พี่น้อง หรูหราหมาเห่า
หม่องนี่ก็จะเป็นที่นั่งกินหมูกระทะตอนเย็น
แล้วก็ตื่นมาแล้วก็เนาะ ไข่ปุงเยี่ยมออกมาแล้วก็ชมบรรยากาศเนาะพี่น้อง ยามเกี่ยวข้าวนี่หมอกหลายคือหยังนี่
มันเหมาะอีเลย
เออ เหมาะ
เปิดประตูหน้าต่างออกมาก็จะเห็นวิวธรรมชาติทุ่งนา
อยู่กับธรรมชาติพี่น้อง ข้างนี้ก็เป็นอัน
อันนี้ก็จะกลายเป็นบ้านกลางสวน เพราะว่าแล้วข้าวก็สิปลูกผักปลูกหยังเด้
เป็นบ้านสวน
และคันแม่นเกือปลาเลย อันเลี้ยงปลาหลายมันก็สิแบบงาม มานั่งเกือปลา แต่ว่าไอ้ตรงนี้สิใส่เหล็กเป็นที่นั่งเด้ เฮ็ดหม่องนั่งเนาะ ไอ้ตรงนั้นน่ะสิเฮ็ดประตูลงอัน ลงน้ำฝั่ง
จากบ้านกลางน้ำจะกลายเป็นรีสอร์ทแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็เหยียบแสนแล้วจ้า มื้ออื่นคือสิแล้วอยู่เนาะ ตอนนี้ฝนตก ฝนตกเพิ่นก็บ่ย่าเด้ อันนี้จะเป็นมุมไกลบ้านหัวหน้าพี่น้องจ้า แล้วนี่สิงามส่ำใดเนาะ หรูหรามาเฮา ความคิดของหัวหน้ามันเป็นความคิดที่แบบทันสมัยเนาะ ความคิดสร้างสรรค์นะพี่น้อง ยังบ่มีไผเคยเฮ็ดเด้นี่ บ้านกลางน้ำเป็นบ้านสวนเนาะ เพราะว่ายามแล้งก็ปลูกผักเนาะ แถวทางข้างนี่ก็สิเป็นแบบสวนผักเขียวเบิดเลยเนาะ แบบงามนะพี่น้อง มันสิกลายเป็นบ้านสวนเนาะ นี่จ้า สวยมาก พี่น้องจ้า เดี๋ยวมาวันนี้สาวหลอยสิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ ฝนตกยามมื้อแลง ไปแล้วพี่น้อง สบายดี